เดือนสิงหาคมเราคงจะมาคุยกันในภาพของสินทรัพย์ทั่วโลกก่อนในการมองภาพใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงในภาพของตัวตลาดของประเทศไทยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการห้ามส่งออกชิปของสหรัฐไปยังจีน แต่ว่าล่าสุดก็มีการปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว
ทิศทางการลงทุนเนี่ยเราจะตัดสินใจกันยังไงใน
ปลดประธานเฟดเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ตลาดยังเป็นประเด็นพูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้
แต่มันก็มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาครับว่าอัตราภาษีถ้าจบอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน
สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ BLS WatchList นะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนนะครับที่ทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยก็จะมานำเสนอทั้งในภาพการลงทุนของสินทรัพย์ทั่วโลกเลยแล้วก็ในภาพของการลงทุนของ Set Index ไทยเหมือนกันว่าเราจะมีกลยุทธ์อะไรในเดือนต่อๆไปนะครับซึ่งรอบนี้ก็ถึงคิวของการลงทุนในเดือนสิงหาคมแล้วซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยขอ recap สักเล็กน้อยว่าเราก็ผ่านในเรื่องของความผันผวนเนี่ยหลายจุดนะมีประเด็นหลายประเด็นที่เราพบเจอกันในเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ว่าก็ตลาดก็ตอบรับ อาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าตอบรับในเชิงบวกด้วยซ้ำไปตลาดต่างประเทศนะครับโดยตลาดอเมริกาเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้น new high ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ SET Index ไทยเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเป็น100จุดเลยหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีของไทยโดนสั่งหยุดพักงานไม่รู้เกี่ยวไหมนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันว่า มันเกี่ยวไหมมันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับโดยเริ่มต้นของ เดือนสิงหาคมเราคงจะมาคุยกันในภาพของสินทรัพย์ทั่วโลกก่อนในการมองภาพใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงในภาพของตัวตลาดของประเทศไทยนะครับโดยเดือนสิงหาคมเรามองเป็นเดือนของ Deadline เนื่องจากว่าในเดือนสิงหาคมที่เรากำลังเข้ากันเนี้ยมันมี deadline หลายๆเรื่องทั้งภาพของต่างประเทศ tariff ของทรัมป์เองเนี่ยหลายๆประเทศก็ถึงกำหนดดีลละทั้งในฝั่งของตัวจีนด้วยแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกด้วยนะครับรวมถึงไทยเองเนี่ยก็จะมีอีเวนต์หลายอย่างทั้งการเมืองแล้วก็อีเวนต์ในแง่ของตัวภาษีด้วยเช่นเดียวกันที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับโดยขออนุญาตเริ่มต้นจาก ฝั่งของตัวประเทศ ทั่วโลกก่อนละกันว่าตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ย เดือนสิงหาคมเนี่ยเรามองยังไงทิศทางการลงทุนเนี่ยเราจะตัดสินใจกันยังไงในเดือนนี้นะครับก็เช่นเคยวันนี้เราก็พบกับพี่เมย์นะครับไม่ใช่สีกาเมนะอันนี้เป็นพี่เมย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของตลาดทั่วโลกแล้วก็ สินทรัพย์หลายๆอย่างเลยทั้งเรื่องทองคำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับขอเริ่มต้น recap สั้นๆก่อนครับพี่เมย์ครับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคาดไหมมันถูกขับเคลื่อนด้วยอะไรทั้งที่มีเรื่องของตัวภาษีเรื่องของตัวเฟดเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ตลาดทั่วโลกเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะปรับตัวดีกว่าที่เรามองไว้นะคะก็แม้ว่าจะมีเรื่องของ deadline ภาษีในช่วงต้นเดือนแต่ว่าล่าสุดทรัมป์ก็เลื่อนไปประมาณ1เดือนนะคะก็ไปเป็นเดือนต้นเดือนสิงหาแทนแล้วก็ตัวที่ขับเคลื่อนหลักๆมันก็มาจากหุ้น tech อะค่ะที่มันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะคะก็อย่าง TSMC เนี่ยก็เป็นตัวที่ประเดิมในเรื่องของ AI ประกาศงบออกมาบริษัทแรกนะคะก็
ครับ
ปรับตัวได้ดีแล้วก็ทำให้ sentiment ในเรื่องของ AI เนี่ยมันก็ดีตามขึ้นมาด้วยนะคะส่วนประเด็นอื่นๆก็อย่างเรื่องเฟดนะคะก็ยัง wait and see อยู่ก็คนก็ยังรอดูในเรื่องของผลกระทบของภาษีว่ามีผลกระทบต่อเงินเฟ้อมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่ก็ดูเหมือนโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ยัง
ครับ
ignore ประเด็นเรื่องของผลกระทบของภาษีในเชิงลบแล้วก็ยังมองในเชิงบวกในเรื่องของ AI
โอเคก็มีเข้ามาหลายเรื่องนะ การลงทุนด้าน AI ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีเฟสมีพัฒนาการค่อนข้างเยอะมากนะครับในแง่ของตัวเฟดก็มีเรื่องประเด็นดราม่าที่ทางทรัมป์หรือว่าทางรัฐบาลของสหรัฐก็พยายามแซะในฝั่งของตัวประธานเฟดนะเดี๋ยวก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ด้วยว่าเอ้ยจะปลดไม่ได้เป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยแล้วสินทรัพย์ที่เราแนะนำไปเดือนที่แล้วครับพี่เมย์ครับมันดูเป็นไปตามที่เรามองไหมหรือว่ามันเป็นในทิศทางไหนบ้างครับ
ค่ะเราก็ยังมี weight ในหลายๆสินทรัพย์นะคะซึ่งตลาดหุ้นโลกโดยรวมเนี่ยก็ยังบวกได้นะคะหุ้นสหรัฐอาจจะตึงๆเพราะว่ามันใกล้ new high ก็ยังบวกขึ้นได้แต่ว่าบวกขึ้นได้ไม่เยอะนะคะตัวที่ยังบวกได้เยอะอยู่ก็คือตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็บวกได้ถึงประมาณ 10% เลยก็มีการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามด้วยนะคะภาษีที่เขาได้ก็คือ 20% ส่วนของไทยก็บวกขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นอื่นๆอย่างหุ้น tech ของจีนก็บวกได้ดีเช่นเดียวกันนะคะก็สามตลาดนี้ค่ะก็เป็นตัวที่หนุนพอร์ตผลตอบแทนพอร์ตการลงทุนของเราค่ะ
ครับโอเคนี้มาลงในตัวเนื้อหาของเราแล้วว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเราจะต้องมองอะไรกันบ้างประเด็นแรกก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของตัวภาษีที่มันจะครบกำหนดครบดีลเนี่ยวันที่1สิงหาคมซึ่งหลายๆประเทศก็มีการปิดดีลไปแล้วทีนี้เรามองว่าตลาดเนี่ยมันซึมซับประเด็นนี้ไปหรือยังครับหรือว่ามันจะมี second wave ไหมว่าถ้าภาษีมันออกมาไม่ได้เป็นไปตามคาดตลาดจะปรับตัวลงหรือว่าประเด็นนี้เขาไม่มองแล้วในเดือนสิงหาคมครับ
ค่ะก็ท่าทีล่าสุดของรัฐมนตรีคลังเขาที่บอกมาก็คือบอกว่าภาษี1สิงหาเนี่ยเก็บจริงนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังเจรจาต่อกันได้นะคะก็ฉะนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของผลกระทบก็อาจจะไม่ได้เยอะนักแล้วก็อาจจะไม่ช็อกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคิดว่าหลังจากนั้นถึงแม้ว่ามีการเก็บจริงเนี่ยก็จะมีการเจรจากันได้นะคะแต่ว่าถ้าเผื่อเราดูในเรื่องของผลกระทบที่ตามมาต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็คิดว่าผลกระทบก็น่าจะเยอะนะคะเพราะว่าในเรื่องของการสต็อกสินค้าอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยที่สต็อกมาเนี่ยมันก็ ยังใช้สต็อกเดิมอยู่ในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าพอหลังจากนี้เนี่ยมันน่าจะใช้สต็อกใหม่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลกระทบเรื่องเงินเฟ้ออันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงหลังจากนี้อะค่ะแล้วก็ถ้าเผื่อไปดูอัตราภาษีนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
effective tariff rate ของสหรัฐอยู่ที่ 2% กว่าๆเอง
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ดูจากทิศทางที่เขาเจรจากันก็อยู่ประมาณ10ปลายๆ20ต้นๆนะคะก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ภาษีที่มันเยอะขึ้นเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะตอบรับตรงนั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าก็ยังเหมือนกับตลาดก็มองไปเชิงบวกอะค่ะแล้วก็มองไปในเรื่องของการลดภาษีภายในประเทศของสหรัฐเองที่มันจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของเขาในคนในประเทศด้วย
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเหมือนมองบวกไปมากกว่า
อืม
ก็ต้องรอดูว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจมันส่งผลกระทบหรือเปล่าแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยมัน react ต่อภาพเศรษฐกิจที่มันชะลอลงหรือเปล่าด้วย
โอเคเรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบของจริงมันยังไม่เห็นเพราะว่ามันยังเป็นสต็อกเก่าแต่เดี๋ยวพอของจริงสินค้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะกระทบกับกำลังซื้อขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันน่าจะเริ่มในสิงหานี้ถูกไหมครับที่จะเห็น
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้พอหลายๆประเทศนี้พูดภาพรวมแล้วนี่เจาะมาเป็นรายประเทศประเทศที่ใหญ่ๆอย่างจีนเนี่ยเขาก็มีการเลื่อนไอ้ตัวมี grace period เหมือนกันซึ่งมันมาจบที่12สิงหาเนี่ย ตรงเนี้ยมองยังไงครับมองจะเป็นเหมือนทิศทางตลาดอื่นๆไหมครับ
ก็คิดว่าอย่างท่าทีล่าสุดของรัฐมนตรีเขาก็บอกว่ารัฐมนตรีคลังนะคะเขาก็บอกว่าไอ้12 สิงหาเนี่ยก็คิดว่าจะมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะต่ออายุตรงนี้ออกไปแล้วก็ถ้าเผื่อดูจากพัฒนาการระหว่างสหรัฐกับจีนช่วงที่ผ่านมามันก็เหมือนกับเป็นในทางที่ดีนะคะก็อย่างตัวก่อนหน้านี้มีการ ห้ามส่งออกชิปของสหรัฐไปยังจีนแต่ว่าล่าสุดก็มีการปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว NVIDIA หรือว่า AMD เนี่ยก็ส่งกลับไปได้แล้วก็อย่าง
ครับ
Rare Earth ที่จีนเคยไม่ส่งไปสหรัฐเนี่ยล่าสุดเขาก็กลับมาส่งแล้วนะคะก็ยอดการส่งของจีนไปสหรัฐเนี่ยเดือนพฤษภานะคะก็เดือนมิถุนาพุ่งขึ้นประมาณ600กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับเดือนพฤษภาเลยอะค่ะก็เหมือนกับภาพรวมมันก็ดูดีขึ้นนะคะแล้วก็รัฐมนตรีคลังเขาก็บอกว่าในเรื่องของการค้าเนี่ยมันไปในทางที่ดีก็อาจจะขยายกรอบการเจรจาไปใน
ครับ
พูดคุยในเรื่องอื่นๆมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างจีนเนี่ยเขาก็จะมีประเด็นที่ว่าเขาก็ยังนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็อิหร่านซึ่งเป็นประเทศที่สหรัฐเขาคว่ำบาตรอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อตกลงเป็นประเด็นหนึ่งที่หยิบยกมาในเรื่องของการเจรจาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขามีแพลมๆออกมาก็คือในเรื่องของการที่จีนเนี่ยเขามีกำลังการผลิตส่วนเกินแล้วก็มีการดั้มสินค้าราคาถูกเข้ามาในตลาดโลกอันนี้เนี่ย สหรัฐเขาก็อยากที่จะเห็นจีนแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็มุ่งเน้นเศรษฐกิจไปในเรื่องของการ
ครับ
consumption ในประเทศให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเรื่องภาษีน่าจะ ตามกันต่อนะเดี๋ยวจะมีพัฒนาการก็ตามที่พี่เมย์บอกนี้ขอข้ามมาเรื่องประเด็นร้อนแรงนิดนึงก็คือเรื่องเฟด เรื่องเฟดที่ทิศทางของตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันเรามองเป็นยังไงครับตอนนี้แล้วกระแสของการที่จะเข้ามาปลดตัวประธานเฟดเนี่ยความเป็นไปได้มันเป็นขนาดไหนแล้วมันจะกระทบความเชื่อมั่นยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะก็ทางเรื่องของดอกเบี้ยนะคะเราก็ยังมองเหมือนเดิมว่าลด2ครั้งก็คือกันยาครั้งหนึ่งแล้วก็ธันวาครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ต้องติดตามเรื่องของเงินเฟ้อผลกระทบของเงินเฟ้อจากภาษีอะค่ะถ้าเผื่อเงินเฟ้อมันยังมีทิศทางที่เร่งตัวขึ้นเขาก็อาจจะไปลดเดือนตุลาแทนแล้วอีกครั้งหนึ่งก็เดือนธันวานะคะส่วนในเรื่องของการปลดประธานเฟดเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ตลาดยังเป็นประเด็นพูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้นะคะซึ่งถ้าเผื่อดูอำนาจจริงๆของประธานาธิบดีในการปลดประธานเฟดเนี่ยเขาไม่ได้มีอำนาจนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
ถ้าเผื่อจะปลดได้เนี่ยก็ต้องมีเหตุผลอันสมควรซึ่งเหตุผลที่ตอนนี้ตลาดหยิบยกขึ้นมาก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการ renovate อาคารสำนักงานของเฟดเองเนี่ยซึ่งเขาอาจจะมองว่ามันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ตลาดก็มองว่า
ครับ
มันควรจะเป็นอิสระต่อกันก็มี case study ที่น่าสนใจนะคะเดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามีวันหนึ่งที่มันมีข่าวลือออกมาว่าทรัมป์เนี่ยหารือกับพวกประธานสภาว่าจะปลด หารือกันในสภาว่าจะปลดประธานเฟดตอนนั้นเนี่ยตลาด
ครับ
react ค่อนข้างแรงเลยก็ตลาดหุ้นโดนเทขายบอนด์ก็โดนเทขายเหมือนกันนะคะก็อันนี้ก็เป็น
อืม
case study หนึ่งว่าบอกว่าถ้าเผื่อไอตัวเฟดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอิสระต่อการเมืองเนี่ยมันจะส่งผลกระทบร้ายแรงยังไงต่อภาพของตลาดหุ้นโลกด้วยค่ะซึ่งคิดว่าโดยรวมเนี่ยเขาก็ทางสหรัฐเองไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะคะก็รัฐมนตรีคลังเขาก็พยายามที่จะเบรกทับมาตลอดในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ โอเคทีนี้ จากเรื่องสงครามการค้าก่อนที่จะไปจัดพอร์ตการลงทุนในเดือนสิงหาเนี่ยขอไปสงครามจริงกันบ้างครับพี่เมย์ว่าเอ๊ะเราเห็นเงียบๆมาสักพักหนึ่งแล้วไม่รู้ว่ามันจะกลับมาปะทุอีกครั้งไหมมันมีโอกาสที่จะกลับมารุนแรงไหมครับในเดือนสิงหาคม
ค่ะก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าไอ้เรื่องของสงครามการค้าระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยต้นตอจริงๆก็คืออิสราเอลเขาไม่อยากให้อิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะคะซึ่งหลังจากที่เขาโจมตีไปเมื่อรอบก่อนเนี่ยก็เหมือนกับ ท่าทีที่มันออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าความเสียหายมันเยอะน้อยขนาดไหนอะค่ะ
ครับ
ก็หลายฝ่ายเนี่ยพูดไม่ตรงกันสหรัฐก็บอกว่าเสียหายพังไปราบคาบเลยอย่างทรัมป์บอกราบคาบแต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็บอกว่าความสามารถของอิหร่านในการพัฒนานิวเคลียร์เนี่ยถอยหลังไปแค่ประมาณ2เดือนเท่านั้นเองซึ่งถ้าเรานับเวลาจากตอนที่โดนโจมตีก็คือประมาณเดือนกรกฎากลางเดือนนะคะก็นับไป2เดือนที่เขาจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เนี่ยเท่ากับว่าศักยภาพเขาจะกลับมาที่จุดเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเผื่ออิสราเอลมองตรงนี้เขาก็อาจจะเป็นเรื่องของการหยิบยกขึ้นมาในการโจมตีอีกรอบ
ครับ พร้อมจะกลับมาปะทุได้ทุกรอบครับซึ่งปะทุกลับมาก็จะส่งผลต่อสินทรัพย์ทั้งน้ำมันทั้งทองคำอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ในเดือนสิงหาคมโอเคสุดท้ายครับพี่เมย์ครับจัดพอร์ตได้หน่อยครับเดือนสิงหาคม พอร์ตการลงทุนที่เป็น สินทรัพย์ในภาพใหญ่เนี่ยมองจัดยังไงบ้างครับในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
ค่ะก็เดือนนี้นะคะเหมือนตลาดหุ้นอื่นๆเนี่ยเราหวังว่ามันจะลงแต่มันยังไม่ลงสักทีนะคะตอนแรกเรากะว่าจะเพิ่มน้ำหนักแต่ว่าพอมันไม่ลงเราก็รอไปต่อรอก่อนแล้วกันนะคะก็รอว่าคิดว่าน่าจะมีจังหวะในการ collect บ้างนะคะค่อยกลับเข้าไปสะสมแต่ว่าตลาดหนึ่งที่ไม่รอละขอเพิ่มน้ำหนักตอนนี้เลยละกันก็คือหุ้นจีนนะคะซึ่งก็จะเน้นในการ ซื้อหุ้น tech นะคะก็ยังอิงกับ New Economy ไม่ได้ชอบ
โอเค
Old Economy ก็มีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา 4% จากเดิม 7% ขึ้นมาเป็น 11% ค่ะ
โอเค ก็เน้นเพิ่มน้ำหนักหุ้นจีนในกลุ่มเทคโนโลยีเข้ามาในเดือนนี้นะครับโดยสรุปเพราะฉะนั้น
ใช่
เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เป็นเดือนของ deadline แล้วก็มีหลายประเด็นที่พี่เมย์พูดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันจัดพอร์ตตามพี่เมย์ กัน dead จัดพอร์ตกัน dead ในวันที่ deadline นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน part ต่อไปเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยกับพี่กกนะครับ
ค่ะ
โอเคเมื่อกี้ก็รับฟังในส่วนของตัวภาพกลยุทธ์การลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกไปแล้วนะครับกับทางพี่เมย์รอบนี้ก็มาลงในตลาดหุ้นบ้านเราละซึ่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าไม่รู้เซอร์ไพรส์ไหมนะครับพี่กกเพราะว่าตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่ได้ new high เหมือนเพื่อนบ้านเขานะครับแต่ว่าเราก็ขึ้นมาร่วมๆ100จุดเลยแล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะขึ้นต่อไหมเดี๋ยวคงมาคุยกับพี่กกกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอ
ครับ
recap ภาพคร่าวๆนิดนึงครับพี่กกครับเดือนกรกฎาคมที่มันยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะภาษีเราก็ยังปิดไม่ได้เนี่ยแต่ว่าตลาดหุ้นมันกลับฟื้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะขนาดเนี้ยพี่กกมองว่ามันเป็นปัจจัยอะไรครับที่มันเข้ามาผลักดันในส่วนของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
<coughs> มันคือความชัดเจนนะครับก็คือ หลายคนก็คงจะกังวลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราภาษีนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะยังไงกันต่อนะครับซึ่งก็ ดูจากตัวเลขเนี่ยนะหลายคนก็กำลังคิดกันว่าน่าจะลดลงมาได้จาก ที่ 36% นะครับสำหรับประเทศไทย นะเพราะว่าเราเห็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เริ่มสรุปกันได้แล้วนะครับอยู่ค่าเฉลี่ยก็ประมาณสัก20%
ครับ
นะครับอาจจะยังเหลือมาเลที่คุยกันอยู่ก็ยังอยู่ที่ 25% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะเราเองก็คงจะต้องรอดูว่าสรุปแล้วเนี่ยผลลัพธ์นะเราจะอยู่ที่ 25% เป็นกรณีฐานที่เราคิดไหม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมันเห็นความชัดเจน นะพัฒนาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคนก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยไทยก็มีโอกาสนะครับที่น่าจะได้เห็นอัตราภาษีตอบโต้เนี่ยที่มันอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับภูมิภาค อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการเมืองในประเทศถามว่ามีความชัดเจนไหมก็ถือว่ามีความชัดเจนไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นายกเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็รอคำวินิจฉัย
ครับ
นะครับว่าหลังจากถูกพักงานไปแล้วเนี่ยกำหนดการก็จะอยู่ในช่วงประมาณสิงหา นะครับแล้วก็อีกหลายคดีการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเรากางไทม์ไลน์ดูไม่ว่าจะเป็นคดีอดีตนายกทักษิณก็จะอยู่ในช่วงสิงหานะครับในคดีต่างๆเพราะฉะนั้นผมว่าในภาพของเดือนกรกฎาเองเนี่ยในคดีความต่างๆเนี่ยมันก็
ครับ
มีเวลาหายใจหายคอนะครับก็คือทุกอย่างมันน่าจะเห็นผลลัพธ์นะที่มีความชัดเจนก็คืออยู่ในช่วงสิงหา
ครับ โอเค
แต่ว่าในประเด็นเนี่ยที่หุ้นไทยเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะผมมองว่าส่วนหนึ่งก็คือพอคนเห็นเนี่ยในเรื่องของตัวความชัดเจนในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะคิดกันว่า ถ้าเราได้อัตราภาษีเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเราจะเป็นบวกหรือเป็นลบ นะครับแต่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าปริมาณการขาย short หุ้นในบ้านเราเนี่ยนะครับเรามีแรงซื้อคืนเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีสัดส่วนที่
ครับ
จำนวนที่เพิ่มมากขึ้นก็คือพูดง่ายๆเนี่ยหุ้นที่ short ทิ้งเอาไว้แล้วยังไม่ได้ถูกซื้อคืนเนี่ยในระหว่างเดือนนี้นะครับกรกฎาคมมันมีแรงซื้อคืนเข้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวมาตรการต่างๆที่ตลาดหลักทรัพย์ออกมาไม่ว่าจะเป็นจัมพลัสหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมว่าก็เริ่มมีความคาดหวังเชิงบวกแล้วคนก็มาเริ่มมาลิงก์กันว่า
พลัส ครับ
แนวโน้มของผลการดำเนินงานเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะมีทิศทางที่คิดว่าดีขึ้น
ครับ
นะเพราะเราเห็นไอ้ตัวของกำไรเนี่ยในไตรมาสที่2ออกมาเนี่ยของกลุ่มธนาคารหลายตัวเนี่ยกำไรดี
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะต้องมี sell on fact ไหมแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเนี่ยมันเป็นความคาดหวังแล้วก็มีความชัดเจนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยนะครับพอมันมีการแรลลี่ขึ้นมาแน่นอนว่าคนที่ short เอาไว้เนี่ยนะมันก็ต้องแบบ ล็อกกำไร นะครับหรือว่าจะตัดขาดทุนไหมนะครับเพราะว่าหุ้นมันวิ่งขึ้นมานะมันก็เลยทำให้หุ้นใหญ่ในรอบนี้หลายตัวเนี่ยว่าไม่เกิน10ตัวมันเป็นตัวที่
อืม
lead index ขึ้นมา
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น AOT Delta Gulf นะครับแล้วก็อาจจะมีหุ้นแบงค์ที่ยังกดไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่
อืม
นะก็เลยกลายเป็นตลาดเองเนี่ยที่ขึ้นมารอบนี้ดันดัชนีขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าอย่างที่คุณแบงค์ว่าขึ้นมารวมๆ100จุดในเดือนหน้าจะเอายังไงต่อ
ครับ
เดี๋ยวคงต้องมาคุยกัน
โอเค ครับก็เรียกได้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมจับ keyword สำคัญ2ประเด็นของพี่กบก็คือว่าความหวังกับความชัดเจน
ครับ
ซึ่งไอ้ความหวังความชัดเจนตรงนั้นเนี่ยพอมาเดือนสิงหามันจะเป็นเดือนของเราที่เราจั่วหัวไปแล้วว่ามันเป็นเดือนแห่ง Deadline
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความหวังความชัดเจนตรงนั้นเนี่ยมันจะแปลออกมาเป็นอะไรที่มันจับต้องได้จริงๆแล้วนี่ถามพี่กบประเด็นแรกครับในเรื่องของตัวภาษีที่เมื่อกี้เราคุยกันครับพี่ถ้าสมมุติว่ามันออกมาที่ 25%
ครับ
ป่าแถวๆนั้นเนี่ยครับพี่มันจะมีแรง Sell on Fact ไหมครับหรือว่าตลาดเนี่ยมันจะเล่นได้ต่อไหมหรือถ้าเราโดนสูงกว่านั้นเนี่ยมันมองเป็นยังไงบ้างครับในตลาดไทยในเดือนสิงหาครับพี่
ถ้าภายในเส้นตายเนี่ย1 สิงหาเนี่ยนะครับแล้ว ออกมาเนี่ยมันมีอยู่แค่2กรณีก็คือ อยู่ที่เดิมนะ 36% หรืออาจจะเป็น
ครับ
30% ซึ่งผมว่าตลาดเองคงไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
โอเค
นะครับอาจจะมี panic sell หรืออาจจะมีแรงขายกระแทกลงมาบ้าง นะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะลึก
ครับ
นะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในระดับ 36% ที่เราประเมินกันเนี่ยนะครับนั่นเท่ากับว่าระดับของดัชนีเป้าหมายเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ980จุด
ครับ ครับ
เราประเมินความเสี่ยงด้านล่างของกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ70นะ EPS 70 กว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยเราประเมินความเสี่ยงด้านล่างได้นะครับว่า 36% มันจะกระแทกเศรษฐกิจเท่าไหร่ นะครับผมก็เชื่อว่าคนก็จะตั้งหลักกันละพอมันมีการ
อืม
trim ลงมาหรือ panic sell ลงมาแล้วดู downside เนี่ยไม่ค่อยลึก เมื่อเทียบกับไอ้ตัวจุดที่เรา mark เอาไว้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีแรงซื้อคืน
ครับ
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยต่อให้มัน 36% หรือ 30% มันก็ต้องหาแนวทางในการแก้ไขจะเร่งเจรจาหรือมันต้องหาทางออกของปัญหา
ครับ
นะครับให้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้ upside ของตลาดเนี่ยถูกจำกัดแม้ว่าความเสี่ยงด้านล่างเนี่ยมันจะประเมินได้ อันนั้นเรื่องที่1 นะครับ
ครับ
upside ไม่เยอะนะแต่ว่า downside เนี่ยพอจะประเมินได้ตลาดก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆแต่ถ้าบอกว่า
โอเค
25% หรือแม้แต่ 20% ตลาดจะตอบรับเชิงบวกไหม
ครับ
ผมให้ไปในทางที่เป็นบวกเล็กน้อยนะครับหรือจะบวกมากกว่าเดิมตรงนี้เราก็คิดว่าเป้าหมายดัชนีก็อยู่ที่
โอเค
1,280 มี
โอเค
upside ที่มากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า upside ที่มากขึ้นตรงนี้มันจะมากขึ้นไปได้อีกไหมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผลการดำเนินงานหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าบอกว่า 25% แล้วกระทบแค่ไหน 20% เนี่ยในความเป็นจริงกระทบแค่ไหนต้องมานั่งดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรามองกันถ้า 25% ต้องกังวลหรือเปล่านะครับอย่าลืมว่า มันต้องพิจารณาหลายเรื่อง 1 ขีดความสามารถในการแข่งขันเช่นเอาโรงงานเราไปเทียบกับเวียดนามเอาโรงงานบ้านเราไปเทียบกับฟิลิปปินส์อินโด นะมาเลแล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราบอกว่ากำลังการผลิตไฟของเราเนี่ยมีความมีเสถียรภาพที่มากกว่าอย่างเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์เราย้ายออเดอร์ไปแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยง นะครับไฟไม่พอจ่ายนะฮะโครงสร้างพื้นฐานไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยเราประหยัดภาษีไป 5% คุ้มไหม นะครับทำให้ออเดอร์มันส่งไปแล้วมันมีความเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเรามันส่งมอบงานไม่ทัน
อืม
ถ้ามองว่าขีดความสามารถในการแข่งขันเรายังพอจะแข่งได้กับ 5% ตรงนี้
ครับ
ถ้าย้ายไปเนี่ยออเดอร์ไปแล้วมันไม่คุ้ม ขั้นตอนต่อมาก็ต้องมาดูว่า นะฮะในเรื่องของไอ้ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะพอจะช่วยได้ไหม
ครับ
นะครับว่า สมมติตอนนี้บาทมันแข็งอยู่ถ้ามันจะอ่อนขึ้นไปสักนิดนึงเนี่ยนะครับเราไปชดเชยกับไอ้ 5% ในส่วนนั้นมันจะพอไหวหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องพิจารณากันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาโดยการเพิ่มไอ้ตัวของข้อตกลงทางการค้าไอ้เสรีอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีข้อตกลงกับหลายๆที่นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่มากขึ้นนะมันก็มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาครับว่าอัตราภาษีถ้าจบอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าดูแล้วสลับตาผมคิดว่าออกไปในทางที่เป็น เอียงไปทางบวกเล็กน้อยนะครับ
ครับโอเคก็พี่กบให้ไว้2 scenario นะครับถ้าโดนเท่าเดิมเนี่ยก็อาจจะ upside จำกัดแต่ถ้าโดน20บวกลบ20 25%เนี่ยอาจจะบวกเล็กน้อยในแง่ของตัวภาพตัวตลาดนะครับทีนี้ขอกลับมามองภาพปัจจัยในประเทศบ้างครับพี่ซึ่งในเดือนสิงหาคมเนี่ยผมว่ามันมี3ปัจจัยใหญ่ๆเราอาจจะพูดรวมๆเลยก็ได้นะครับพี่ปัจจัยแรกเลยก็คือว่าในแง่ของการเมืองของเราก็จะมีไทม์ไลน์ของหลายคดีที่มันจะถึงกำหนด
ครับ ครับ
deadline ที่จะต้องมีการตัดสินกันนะครับประเด็นที่2เลยเนี่ยมันก็คือในเรื่องของงบ
ครับ
ที่ผลประกอบการ ที่มันจะเริ่มประกาศออกมาตั้งแต่ช่วงธนาคารเริ่มประกาศออกมาแล้วแล้วก็ช่วงกลางเดือนก็คงประกาศกันครบทุกบจ.นะครับแล้วประเด็นที่3สุดท้ายคือว่าการเข้ามาทำงานอย่างเต็มที่ของผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่3ปัจจัยนี้ถ้าเป็นปัจจัยในประเทศนะครับพี่มองมีน้ำหนักกับตลาดหุ้นไทยในเดือนสิงหาคมไหมครับพี่
ครับ น่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองในประเทศนะเพราะว่าจะมีความชัดเจนในหลายๆกรณีนะครับตรงนี้ผมว่าก็ต้องติดตามกันไปแต่ว่าต้องเป็นห่วงไหมนะครับผมคิดว่าคงไม่ต้องห่วงมากเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
คณะรัฐมนตรีเองเนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่งบประมาณที่ออกมาสำหรับปี69มันอยู่ในสภาแล้วนะครับขั้นตอนตรงนี้ยังไงก็น่าจะผ่าน ภายในช่วงของกันยาพอผ่านไปได้ก็เริ่มเบิกจ่ายก็คืองวดปีบัญชีใหม่เดือนตุลาเพราะฉะนั้นประเด็นการเมืองเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักทำให้ตลาดมีความผันผวนแต่ว่าไม่น่าจะกระทบกับในแง่ของเศรษฐกิจ ถ้ามองกันในแง่ของกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับผมคิดว่า กำไรรอบนี้สำหรับไตรมาสที่2จะไม่แย่กว่าที่ทุกคนคิดแต่ถามว่า มันจะดีขึ้นไหมในไตรมาสที่3เนี่ยมันเป็นคำถามที่ผมว่าทุกคนต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันจะมีบางตัวไม่ดีแต่บางตัวดีในไตรมาสที่3นะครับอย่างยกตัวอย่างในการบริโภคในประเทศเนี่ยผมว่าอาจจะสะดุด
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเรามองกันในเรื่องของไอ้พวกสินค้าโภคภัณฑ์ หรือนะครับถ้ามองกันในเรื่องของพวกกลุ่ม เจาะจงมาเลยก็คือพลังงานปิโตรพวกนี้ น่าจะมีทิศทางที่เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะครับในไตรมาสที่3 นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่2ที่2เนี่ยเราว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดแต่พวกนี้เราต้องติดตามกันไปเป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันแย่ทั้งหมดคงไม่ใช่ดีทั้งหมดคงไม่ใช่อย่างอสังหายังแย่อยู่ในไตรมาสที่3แต่เพราะฉะนั้นกำไรที่ออกมาในรอบนี้เนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องแบ่งโซนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็ถ้าถามว่าสุดท้ายเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติมาเนี่ยนโยบายจะเป็นยังไง นะครับผมว่าถ้าเราติดตามกันเนี่ยนโยบายที่หลายคนก็คาดหวังกันก็คือดอกเบี้ยนโยบายว่าจะต้องลงได้มากกว่า1ครั้งไหม แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่การลดมันก็ต้องมี impactful นะครับเวลาลดแล้วต้องมีนัยยะแล้วลดน่าจะต้องเป็นการต่อเนื่องนะครับเรื่องที่2เนี่ยก็คือแนวทางในการสนับสนุนในการให้สินเชื่อของธนาคารเนี่ยมีการปล่อยออกไปได้เยอะมากกว่าเดิม
อืม
มันก็ต้องมาดูกันว่ามาตรการไม่ว่าจะเป็นAMC แห่งชาติ
ครับ
หรือจะเป็นในเรื่องของตัวบริษัทค้ำประกันแห่งชาติพวกนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจะช่วยกระตุ้นดีมานด์ในฝั่งของตัวสินเชื่อในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ได้ไหม
ครับ
ผมว่ามันเป็นงานหลายๆเรื่องรวมไปถึงการแก้หนี้ครัวเรือนด้วยนะครับมันก็ต้องมาตามดูกันว่า3เรื่องหลักเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับจะมีวิสัยทัศน์นะหลังจากการเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยทีมงานเนี่ยจะช่วยกันสนับสนุนยังไงและรูปแบบออกมาเป็นอย่างที่ตลาดคาดหวังกันหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องตามกันครับ
โอเคก็ต้องตามหลายประเด็นนะครับสำหรับปัจจัยในประเทศโดยเฉพาะงบถ้าออกมาแล้วเนี่ยดูแค่งบไม่ได้ต้องตาม Earnings Meeting ต่อด้วยว่า feedback กับมุมมองผู้บริหารต่อไตรมาส3เนี่ยเป็นยังไงสุดท้ายครับพี่กบครับกลยุทธ์ในประเทศเนี่ยที่เรามองในเดือนสิงหาคมเนี่ย ระดับดัชนีที่มันขึ้นมาแถวๆ 1,200 จุดตรงนี้เราอัดหุ้นเพิ่มไหมครับพี่แล้วถ้าจะเล่นรอบนี้ขอหุ้นเด่น3ตัวในเดือนสิงหาคมครับ
เ Index ขึ้นไปเนี่ย1240 1250เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดที่ทุกคน mark เอาไว้ในทางเทคนิคแล้วก็เป้า index ที่เรามองคือ 1,280 ถ้ามันจะขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยผมว่าหุ้นที่มันเป็นตัวนำตลาดจะขึ้นต่อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกราฟเดลต้า AOT นะครับปูนใหญ่ มันก็จะเกาะอยู่ในกลุ่มเดิมจะไม่กระจายลงไปหุ้นแถว2แถว3ที่หลายคนมองว่า laggard แล้วน่าจะมาเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในเดือนสิงหานะครับ เกาะหุ้นใหญ่ในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เอาไว้
โอเค
นะครับแล้วก็หุ้นที่มันมีอิทธิพลกับ index เป็น Big Cap Market Cap ใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับส่วนแถว2แถว3ผมว่าเดี๋ยวค่อยเราประเมินกันอีกทีนึงนะถึง 1,240 1,250 เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับ
โอเคก็สรุปกลยุทธ์การลงทุนสำหรับตลาดโลกนะครับพี่เมย์ก็ให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้น tech จีนนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเองพี่กบก็ยังแนะนำให้ติดตามในตัวหุ้นใหญ่ที่เป็นหุ้นนำดัชนีอยู่นะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่อิงสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็ยังมีหุ้นใหญ่อื่นๆเนี่ยถ้าเรามองอิงกับตามหุ้นของพี่เมย์ที่เป็นธีม tech เนี่ยก็อาจจะมีตัว Delta ที่อิงกับตัว AI ได้ด้วยนะครับก็กลยุทธ์สำหรับ BLS WatchList ในเดือนสำหรับเดือนที่เราเรียกว่าเป็นเดือนแห่ง Deadline เดือนสิงหาคมก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณท่านนักลงทุนนะครับที่ติดตามรับฟังกันมาแล้วก็ฝากติดตาม BLS WatchList สำหรับเดือนต่อๆไปที่เราจะมาแนะนำกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนในทุกๆเดือนครับขอบคุณครับ